ขอถามมีเมืองไหนบนด้ามขวานทองมีสองเล่ใหญ่ มีนางเงือกสาวสวยมีหลักยิ้มด้วยไม่บอกว่าข้างไหน งามหาดซามิลาสุดหูสุดตาเสียงสนเสียดใบ ก็หนูก็แมวไล่กันทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว มองไปในทะเลเห็นเรือตังเกก็และห่างไกล ชวนน้องไปล่องผลักหินคงเคยได้ยินก้าวเซงใช่ไหม
ขอกล่าวสวัสดีแล้วก็ต้อนรับทีมงานของจังหวัด สงขลานะครับ ทางจังหวัดสงขลาแล้วก็ขอบคุณ ที่ทางจังหวัดเนี่ยได้เสนอตัว ซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยช่วยเหลือในเรื่องของวงการกีฬาทดแทนก่อนในปี 59 ปีนี้ ดังนั้นในช่วงที่ดังนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าพวกเราได้ จัดการแข่งขันได้ร่วมมือกันพัฒนากีฬา
คัดเลือกสงขลาเป็นเจ้าภาพท่านก็ต้องมั่นใจในศักยภาพในความพร้อมของสงขลานะครับอันนี้เป็นเริ่มต้นก่อนอันที่สองสิ่งที่อยากจะที่เรานำคณะใหญ่มาเนี่ยเพราะต้องการที่จะยืนยันอีกนะครับด้วยพวกเราเองนะครับว่าเรามีความพร้อมสูงมากๆและเราเชื่อมั่นนะครับว่าเราจะสามารถเป็นเจ้าภาพนะครับในการที่จะจัดการแข่งขันกีฬาทั้งสองประเภทนี้นะครับทั้งสองชนิดนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เหตุผลที่เรามั่นใจอย่างน้อยสุดมันมีมาจากเหตุผลหลักๆอยู่ 3-4 ประการ อันแรกเลยทีเดียวฮะสงขลาเองเนี่ย เป็นเมืองศูนย์กลางของภาคใต้นะฮะ เราเป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้วย เราเป็นศูนย์กลางทั้งเรื่องของการคมนาคมขนส่ง เราเป็นศูนย์กลางทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนเราเป็นศูนย์กลางทั้งในเรื่องของการศึกษาด้านสาธารณสุขเราเป็นศูนย์กลางด้านทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของทรัพยากรบุคคลทรัพยากรต่างๆด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้ครับเราถึงมีความพร้อมมากๆในทุกด้านจริงใจดีหมดทุกคนนะครับไม่ได้ดูนะครับพวกของท่านเชิญชวนคนในหมู่บ้านนะครับ
แข่งขันทั้งสิ้นเนี่ย30 สนามนะครับ ใน 30 สนามเนี่ยใช้แข่งขัน กีฬา 45 ชนิดนะครับ 45 ประเภทกีฬานะครับ 45 ชนิดเนี่ยแข่งกระจายกันไป ในอำเภอต่างๆนะครับแต่สนามที่เป็นสนามกีฬาหลัก ของจังหวัดเนี่ยที่ใช้ก็คือ ศูนย์กีฬาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่นี่จะเป็นสนาม หลักที่ใช้แข่งขัน และเป็นที่พักหลักด้วยนะครับ
แถลงข่าวท่านพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ในฐานะที่เป็น นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเรามีโอกาสเตรียมมานี้กันมา ประมาณ เรามีโอกาสได้ไปดูงานทั้งที่ จังหวัดนครราชสีมากีฬาแห่งชาติแล้วก็ครั้งที่ผ่านมาคือกีฬาแห่งชาติที่นครสวรรค์ นะครับแล้วเราก็ได้ตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆได้ไปตรวจดูสนามกีฬาที่มีความพร้อมยืนยันได้ว่า ทุกภาคส่วนในจังหวัดสงขลาได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งเรื่องสถานที่สนามใช้ในการแข่งขันองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมกันนะครับในสนามกีฬาติณสูลานนท์เนี่ยก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับใช้งบประมาณ เรียกว่าพอสมควรเพื่อที่จะให้สนามเป็นสนามหลักของจังหวัดและเป็นของภาคใต้นั่นคือความมุ่งมั่นที่เราต้องการที่จะให้สงขลาเป็นศูนย์กลางของกีฬาของภาคใต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องสนามเนี่ยยืนยันกับท่านทั้งหลายได้ว่ามีความพร้อมในเรื่องทีมนักกีฬาที่เตรียมตัวเนี่ยในฐานะที่สมาคม กีฬาจังหวัดสงขลาต้องดูแลเตรียมความพร้อมเนี่ย ก็เรียนกับท่านทั้งหลายได้ว่าสงขลา ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับท่านจะสังเกตเห็นนะครับก่อนหน้านั้นสงขลาอยู่ที่ 60-70 นะครับ ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาอยู่ที่30 กว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเราอยู่อันดับที่ 18 นะครับ 16 หรือ 18 นะครับซึ่งเห็นพัฒนาการของจังหวัดสงขลาว่า พวกเรามีความมุ่งมั่น นะครับในการที่จะผลักดันให้ ทั้งเยาวชนทั้งประชาชนของจังหวัด มาเล่นกีฬากันนะครับและส่งเสริมให้คนในพื้นที่ได้เล่นกีฬาลำดับของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติจึงดีขึ้นเป็นลำดับนี่คือสิ่งที่จะยืนยันกับท่านทั้งหลายและในโอกาสที่เราเป็นเจ้าภาพเราก็มีความมุ่งมั่นนะครับอยากจะให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม ผมขอเน้นย้ำประเด็นเรื่องการมีส่วนร่วมว่าสงขลา เกมเนี่ยเป็นเกมที่เราต้องการ จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าแม้กระทั่งมัสคอตมีการประกวดกันนะครับมีการประกาศนะครับชื่อเกมเนี่ยมีการให้ประชาชนส่งชื่อเข้ามาประกวดกันนะครับว่าจะใช้ชื่อเกมอะไรนะครับซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ท่านรองอธิการยงยุทธ ซึ่งท่านได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างมีส่วนร่วมมากที่สุดเพราะฉะนั้นให้ท่านสบายใจได้ครับว่าสงขลาเราเนี่ย พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดรอบนี้ ร่วมมือร่วมใจกัน ในการเป็นเจ้าภาพนะครับของการเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 และเจ้าภาพกีฬาคนพิการครั้งที่ 35 จึงถือโอกาสนี้เรียนกับทุกท่านว่าพวกเราพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับต้อนรับทุกภาคส่วนในวงการกีฬาและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับจึงขอเรียนเชิญเข้าร่วมกับกิจกรรมครั้งนี้ของจังหวัดสงขลาโดยพร้อมเพรียงกันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับผมนี่แบบว่าเต็มที่เลยนะครับสำหรับของจังหวัดสงขลานะฮะ
ที่เตรียมพร้อม เรียกได้ว่าเกือบจะ 100% แล้วนะคะ
เราก็อยากจะทราบเหมือนกันนะว่าเช็คค้ำประกันนะครับในส่วนของจังหวัดเจ้าภาพนะครับผม ให้กับทางจังหวัดด้วยนะครับ อยากจัดอยู่แล้วศักยภาพเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ พร้อมสุดเลยค่ะ
มีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันมาก็หลายเกมนะไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือว่านานาชาติ
ค่ะ ค่ะ ว่าเป็นการรับธงนะคะทั้ง
ครับจะร่วมกันถ่ายภาพนะครับรวมถึงท่านผู้บริหารจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆ
ถ่ายรูปนะคะ มีชิคแล้วก็แชทแล้วก็แชร์
สนุก มหาสนุก สงขลามหาสนุก สนุกกินสนุกเที่ยวสนุกช็อปแต่ของดีชิมช็อปชิวชิวทั้งปีสงขลามหาสนุก
เช้าข้าวยำปะนูเที่ยงข้าวสตูและช่างร้อยถึงใจ
อย่าลืมยำสลายไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดเทพา
โอ้ขนมไข่นมบอกเต้าคั่วขนมดูไอติมโอ่งละ
หมึกกั้งกุ้งหอยปูปลาซูชิพิซซ่าตอนเย็นตาโฟ <laughs> ปลือมังอะโกมาสงขลา
นกกินและมันนั่นนางงามข้องกินลอดนั่นเลย ว่าจะซื้อผ้าทอเกาะยอไว้เอาไปขอลูกสาวแม่ยาย
กรงนกสักกรงนี้ไหมอยากได้อะไรบอกเลยพ่อตา
ช้อปปิ้งตลาดกิมยงของสดของแห้งผลไม้เสื้อผ้า
ถ้าเงินยังเหลือก็มาแวะในพลาซ่าหายินสักตัว
ว่าสื่อไม่เลยนะ
ใครไปก็เมียแหละโก ใส่ร้อยดี
พญานาคพ่นน้ำเทด
แต่อย่าลืมเซลีฟี่กับนางเงือกก่อน
เกาะหนูเกาะแมวยังงอน
คืนนี้จะไปนอนค้างที่เกาะยอ
ไปโดดน้ำตกโตนกัน
แล้วแวะเรือนชานบ้านป้าเปรมต่อ
แหมชมเมืองเก่าเพลินจริงเนาะ
พุทธศักราช 2560 นับไปอีก 355 ของ กีฬาแห่งชาติและกีฬาคนพิการแห่งชาติณ จังหวัดสงขลา จากนี้ไปขบวนแห่ธงประชาชนชาวสงขลาทั้ง 16 อำเภอ โดยได้ตัวแทนจากโรงเรียนระดับมัธยม การศึกษา มัธยมศึกษาสงขลา พุทธศักราช 2560 นี่คือขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ขบวนแห่ที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจสำหรับการเป็นเจ้าภาพของการ แข่งขันกีฬาแห่งชาติและกีฬาคนพิการแห่งชาติ ที่จะมาชิงชัยกันณจังหวัดสงขลาในเดือนพฤศจิกายน 2560 เดือน 5 วัน ชาวสงขลาจะร่วมกัน ชาวบ้าน เป็นเจ้าภาพที่น่ารัก สำหรับการต้อนรับ ทัพนักกีฬาที่จะมาร่วมกันคือความยิ่งใหญ่ที่ชาวสงขลาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 35 นี่คือขบวนแห่แผ่นดินสงขลาและกับน้อง ลงน้ำเทตาสมิลาที่ 35 สมิลาเกมและวันนี้
ครับ ตอนนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตมัธยมพื้นที่
มาส่วนจุดที่สองนะคะขณะนี้เราจะส่งมอบต่อให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านอนุทิน ตระกูลมุตตานะคะ
ครับแล้วก็
จุดมุ่งหมายเราอยู่ที่สำนักงานจังหวัดสงขลานะคะเพื่อ จะได้นำธงดังกล่าวไปยกธงต่อ
ครับเพื่อเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับ สงขลาเมืองกีฬาและก็ชุมชนสุขภาวะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีเชื้อชาติสีศาสนานะคะเวลาเรารู้นะคะมีความสุข
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอมาสคอตแป๊บนึงค่ะ
เราอยู่
วิทยาขอมือหน่อย
อยู่ ใน 16 อำเภอ
ทีมงานที่นั่นด้วย ในการจัดครั้งที่ 43 ล่าสุด เราก็ได้ไปดูงานด้วยที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้รับมอบธงกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับและนำไป
และก็นำไป
ปักบนเวทีนะครับ
ครับผมนะฮะ ครับผมนะครับ ท่านก็จะได้โบกธงนะครับ เอาละครับสวยงามมากนะครับผมนะ
รับธงจาก
รับธง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ
ท่านนิพนธ์บุญยมณีนะครับ
ซึ่งเป็นธงกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 35 นั่นเองครับ
ครับผม เอาละครับ
กิจกรรมนะครับ
ถูกต้องนะฮะ
กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง
ถึง 30 มิถุนายน
30 มิถุนายนกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งก็เป็นเรียกว่า
ครับผม
รับเอากิจกรรมนี้มาจัดอย่างเป็นทางการแล้วล่ะ
ใช่
ครับ
ไอละสครีมไข่แข็งถั่วเขียวครองแครงข้าวมันแกงไก่ ข้าวฟางข้าวเมาข้าวยำโรตีเหนียวดำซาลาเปาลูกใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใต้โรงงิ้วใครอย่าแซงคิวแม่ค้าแกปากไว มาสงขลากันไหม สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลา
นะครับตำนานของจังหวัดสงขลาที่เป็นที่มาของมาสคอต
สงขลานะครับ
ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับในยุคของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านธำรงนะครับแล้วก็มีการปรับเรายืนยันมานะครับในจุดที่เป็นคำขวัญของเราคำขวัญของการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้นะครับแยกเป็นสองส่วนหนึ่งในเรื่องของการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับเราใช้คำว่าเกมแห่งสปิริตและมิตรภาพ สำหรับในส่วนของกีฬาคนพิการเราใช้คำว่าเป็นกีฬาแห่งความหวังและพลังใจจริงๆถ้าพูดรวมๆกันยังได้นะครับทั้งสองอันเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับหลักคิดของเราคือทั้งสองเกมเป็นเกมแห่งสปิริตเกมแห่งมิตรภาพเกมแห่งความหวังและพลังใจนะครับชัยชนะโดยไม่คิดถึงเรื่องของมิตรภาพไม่คิดถึงเรื่องสปิริตเราจะบนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับและเรามั่นใจว่าโดยพื้นฐานของเรื่องสมัยติดได้เลยถ้าปินโตในระดับส่งไปได้เลยนะครับขณะนี้ก็ความต่างๆเราทำไปแล้ว
และ น้องๆหนูๆวงโยธวาทิตนะครับ
เรื่องของความพร้อมเนี่ยตั้งแต่เราได้รับ การ อนุมัติ นะครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 และกีฬาคนพิการครั้งที่ 35 เราก็เตรียมกันมาตลอดนะครับโดยพยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดได้มีส่วนร่วมให้มากที่สุดนั่นก็คือการกำหนดคำขวัญ ของกีฬาแห่งชาตินะครับมีการประกวดกันว่า เราจะเสนอคำขวัญอะไรที่มันดูแล้วมันได้ใจความมากที่สุดก็มีรางวัลชนะเลิศนะครับได้แล้วท่านเห็นว่ากีฬาแห่งชาติเนี่ยก็คือ ใช้คำขวัญว่า สงขลาเกม นะครับเกมแห่งสปิริตและมิตรภาพนะครับแล้วก็กีฬาคนพิการครั้งที่ 35 เราใช้ชื่อว่าสมิลาเกมนะครับ เกมแห่งความหวังและพลังใจ นะครับและก็รูปมัสคอตเนี่ยนี่มาจากการมีส่วนร่วมคือพี่น้องประชาชนประกวดกันทั้งนั้นนะครับเราไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งคิดเอานี่คือผ่านการประกวดเป็นฉันทานุมัติของคณะกรรมการซึ่งมี ท่านรองอธิการนะครับ
ภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสงขลาทุกคนนะครับที่
ครับผม ทุกคนนะครับทุกคน
ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาทั้งสองนี้นะครับ
เอาละครับ เรามาดูนี่ว่าดูของคนอื่นมาหลายปีแล้ว
มาดูของสงขลากันบ้าง
นะครับ มาดูของสงขลามั่ง
ครับ
ดูนี่ว่าชาว
ขอเชิญแขกผู้
โอเคครับเรียบร้อยทุกอย่างสมบูรณ์ มากมากพร้อมนะ